เพิ่งโชว์ฟอร์มเด็ด 3 เรื่องน่ารู้ของเควิน เคเรเฮอร์ ได้เวลาแจ้งเกิดดาวรุ่งเจาะ 5 ข้อ Liverpool สอยอาแจ็คเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย เก็บเลเวลก่อนกูรูยันแข้งดาวรุ่ง Liverpool ยังไม่ถึงชั้นทีมชุดใหญ่
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้วันอังคารที่ผ่านมานะผมคงจะเป็นวันที่เควินนะฮะเคเลเฮอร์นะฮะผู้รักษาประตูดาวรุ่งของ Liverpool จะจดจำไปอีกนานแสนนาน เพราะมันเป็นการได้ลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา แถมเจ้าตัวยังทำผลงานได้โดดเด่นด้วยก่อนที่จะช่วยให้ต้นสังกัดนะฮะเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไปได้ 1-0 โดยที่จริงถ้าจะบอกว่าเป็นส้มหล่นของเคลเลอร์นะฮะก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะส่วนหนึ่งที่เขาได้ลงสนามมันมาจากการที่อลิสันเบเกอร์ในด่านเบอร์หนึ่งเกิดเจ็บตรงเอ็นหลังหัวเข่านะฮะอย่างกระทันหัน ส่วนที่เขาได้รับโอกาสลงเล่นแทนที่จะเป็นอาเดรียนนั้น ก็เจเกนคอปผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน ให้เหตุผลมาว่าเป็นเพราะเคเลเฮอร์นั้นเป็นคนที่เซฟได้เก่งจนเหมาะกับเกมนี้เป็นอย่างมากนะฮะซึ่งจริงๆช่วงหลังๆเนี่ยนายด่านเลือดกระทิงดุก็เล่นพลาดจนทำให้เดอะคอปนั้น เริ่มไม่ค่อยเชื่อใจในตัวเขาแล้วเหมือนกัน ทั้งนี้ชีวิตนายด่านชาวไอริชคนนี้ก็ถือว่ามีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องเช่นกัน และวันนี้เราก็จะขอนำเสนอประเด็นหลักสัก 3 ประเด็นกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เริ่มจาก1กันก่อน เคยเจ็บแบบหายยากเหลือเกิน คนจะเป็นผู้รักษาประตูนั้นส่วนใหญ่แล้วจะได้รับอาการบาดเจ็บน้อยกว่านักเตะตำแหน่งอื่นๆเขา เพราะมันมีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งที่พวกเขาจะต้องปะทะกับคู่แข่ง ถึงกระนั้นเคเรเฮอร์คนนี้ก็ต้องพักรักษาตัวจากเหตุการณ์ที่หายยากนะฮะ นั่นคือการติดเชื้อจากการที่โดนแมลงกัดนั่นเอง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2016 โดยวันหนึ่งจู่ๆเคเลเฮอร์นั้นก็ต้องเดินไปไหนมาไหนในสนามซ้อมด้วยการใช้ไม้เท้าช่วยทั้งนี้ก่อนหน้านั้นเขาเนี่ยโชว์ฟอร์มเซฟที่สวยในเกมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมันก็ทำให้แฟนบอล Liverpool นั้นหลายคนงงว่าเกิดอะไรกันขึ้นกับเจ้าตัว โดยไมเคิลบิลกุนซือทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีของทาง Liverpool ตอนนั้นเผยมาว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะว่าเขามีฝีตรงหน้าแข้ง ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือเขาติดเชื้อจากการโดนแมลงกัด ซึ่งที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรมากมาย เขาต้องพักหลายวันหน่อยนะ ซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นการโดนกัดแบบปกติ แต่แมลงที่บินอยู่แถวเคอร์บี้คงจะดุกว่าแมลงที่อื่นๆเขา แต่เขาก็มีอาการบางอย่างเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนัก ต่อมาข้อที่ 2 ครอบครัวนักกีฬา มันไม่แปลกเลยนะที่ทางเคเรเฮอร์คนนี้จะตัดสินใจเอาดีด้านฟุตบอล เพราะครอบครัวของเขาเนี่ยรักกีฬานี้เป็นอย่างมากมาย และที่จริงแล้วเฟรเคอร์พี่ชายของเขาก็เล่นฟุตบอลเหมือนกัน เพียงแต่เขาเนี่ยเล่นเป็นปราการหลังตัวล่างนะฮะ และตอนนี้ก็อยู่กับทางเร็กแฮมทีมในระดับนอกลีกของอังกฤษนั่นเอง โดยจริงแล้วเฟเคอร์เคยอยู่กับทางอะคาเดมี่ของเชลติกทีมดังของสกอตแลนด์ด้วยซ้ำไป แต่เขาก็ไปไม่รุ่งนะครับกับที่นั่น จนสุดท้ายก็โดนปล่อยไปให้กับทางปีเตอร์เฮสยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2016-2017 ก่อนที่แข้งวัย 24 ปีรายนี้จะถูกขายขาดให้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดในปี 2017 โดยหลังจากนั้นเขาก็โดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับทางโซลิฮูมัวในฤดูกาล 2017-2018 แบบสัญญาเช่ากับทางแมคเคิลฟิลด์ทาวน์ในซีซั่น 2018-2019 ก่อนที่แมคเคิลฟิลด์จะซื้อขาดเขาในซีซั่น 2019 นะฮะ และจากนั้นเขาจึงได้มาอยู่กับทางเร็กแฮมในปัจจุบันนี้ นอกจากเฟียเคอร์แล้วนั้นพี่ชายอีก 3 คนของเคเลเฮอร์นะฮะ ก็เล่นกีฬาเหมือนกัน เพียงแต่พวกเขาเนี่ยเล่นเฮอร์ริงหนึ่งในกีฬายอดฮิตของชาวไอริช โดยมันเป็นกีฬาที่มีทั้งการใช้ไม้เท้า และก็มือในการเล่นกับลูกบอลขนาดเล็กแบบลูกเทนนิสหรือลูกนะฮะเบสบอลนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 3 ก็จะเป็นไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเฝ้าเสา ถึงแม้ว่าตอนนี้เคเรเฮอร์นะฮะจะกำลังสร้างชื่อกับตนเองในตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ก่อนหน้านี้เขาเนี่ยลงเล่นตำแหน่งที่แตกต่างจากปักหลักเฝ้าเสาแบบฟ้ากับเหว เพราะในสมัยที่ยังเป็นเด็กนั้นเขาเคยเล่นเป็นกองหน้ามาก่อนในตอนที่อยู่กับทางริงมาฮอนเรนเจอร์ แถมยังเป็นดาวยิงขั้นเทพอีกด้วย เนื่องจากเขาเคยยิงได้ประมาณ 20-30 ลูกต่อฤดูกาลอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ แถมเขาคนนี้ยังเคยได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามในตอนที่เขาอายุได้ 14 ปี โชคชะตาของเคเลเฮอร์คนนี้ก็ต้องพลิกผันเมื่อนายทวารตัวจริงของทีมเลิกเล่นไปดื้อๆนะฮะ ซึ่งตอนนั้นแอนดี้แคริงตันกุนซือของทีมก็เครียดสุดๆ และไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงดี ก่อนที่เรย์คุณพ่อของเคเลเฮอร์จะเสนอให้ลูกชายเขาได้เป็นคนเฝ้าเสา โดยแฮร์ริงตันได้เผยมาว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันดี แต่แล้วก็ได้รับการติดต่อจากทางเรย์นะฮะ เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าเรานั้นกำลังต้องการผู้รักษาประตู และก็เสนอมาว่าเรานั้นสนใจจะส่งควินวินลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูหรือเปล่านะ ตอนแรกก็คิดกันว่าเราจะเอาหนึ่งในนักเตะแอนฟิลด์หมายถึงตำแหน่งอื่นนะผมที่เก่งที่สุดนะฮะมาเป็นนายทวารทำไมกันฟะซึ่งตอนนั้นเขายิงกันได้แค่ 20-30 ลูกต่อฤดูกาลเท่านั้น ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นผมคุยกับคนอื่นๆในทีมมาว่าเราจะทำไงกันดี ถ้าหากไม่ลงเล่นในแอนฟิลด์กันต่อไป โดยเรย์ได้บอกกับผมว่าควินวินทำได้ดีมากๆแล้ว และคิดว่าเขาจะเป็นยอดผู้รักษาประตูได้ ซึ่งที่จริงควินวินนี้ก็เคยซ้อมด้วยการเป็นผู้รักษาประตูให้กับเราในช่วงก่อนหน้านั้นเหมือนกัน แต่เราไม่เคยคิดเกี่ยวกับการให้เขาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูแบบจริงจังเลยนะ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ฮาเป็นอย่างมากเลย สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง และทำให้ทางเคเรเฮอร์มาถึงจุดๆนี้ได้นั่นเอง เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันคงเป่าปากโล่งอกที่สามารถนำ Liverpool ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ หลังเกมล่าสุดเปิดรังแอนฟิลด์เฉือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยเรามาดูกันดีกว่าเริ่มจากประเด็นที่ 1 กันก่อน โจนวินเรียนผลิดอกออกผลสู่อนาคต โดยด้วยความที่นักเตะ Liverpool มีผู้เล่นเจ็บระนาวโดยเฉพาะกองกลางกับกองหลังนะฮะทำให้คล็อปนี่จะเป็นต้องใช้งานนักเตะดาวรุ่งอย่างเคอร์ติสโจนและก็เนโกวินเรียนลงสนามในแมตช์สำคัญ ซึ่งสองคนนั้นก็ไม่ทำให้เจ้านายต้องผิดหวังจริงๆ โดยสำหรับโจนคนนี้แมตช์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะฮะเพราะมีส่วนในการช่วยคุมแดนกลางให้กับทางหงแดงโดยในครึ่งแรกเจ้าตัวสร้างปัญหากับเกมรับของทางอาแจ็คได้บ่อยครั้งแถมยังเกือบยิงปลดแอกให้กับต้นสังกัดเมื่อซัดบอลนอกกรอบเขตโทษแต่ดันแม่นไปหน่อยก็เลยชนเสาดังสนั่นกันเลยทีเดียว จะมาข้อที่ 2 เคลเลเฮอร์มือ 2 ที่คู่ควร เชื่อว่าตอนที่มีการประกาศรายชื่อ 11 ขุนพลในเกมรับมือกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมสาวกเดอะคอปเนี่ยคงจะเครียดกันพอสมควรเพราะไม่เห็นชื่อของอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะฮะและก็อาเดรียนนายทวารสำรองชาวสเปนิชแต่เห็นชื่อของควินวิน เคลเลเฮอร์โกดาวรุ่งพุ่งแรงลงเฝ้าเสา ในกรณีของทางอลิซงไม่ได้ลงสนามครอปเนี่ยได้ชี้แจงเลยว่านักเตะชาวบราซิเลียนรายนี้มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ในรายของอาเดรียนงานนี้หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเขาอาจจะหมดอนาคตกับทีมหลังทำผลงานที่อย่างน่าผิดหวังหลายแมตช์รวมถึงเกมที่ทีมแพ้แอตเลติโกมาดริดรวมตกรอบแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและก็แมตช์ถูกแอสตันวิลล่าถล่มยับเยินไม่นับญาติเป็นต้น ต่อมาข้อที่ 3 นะฮะผม ฟาบินโญ่ทำหน้าที่เซนเตอร์แบ็กแข็งแกร่งจริงนะ แน่นอนว่าครอปเนี่ยมีผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กอาชีพและก็มีประสบการณ์แค่ชูเอลมาติฟส่วนที่เหลืออย่างริสวิลเลียมกับนาธาเนียลฟิลิปชั่วโมงบินยังไม่ค่อยสูงมากมายนักดังนั้นคนที่ต้องมารับหน้าที่สำคัญนี้ก็คือฟาบินโญ่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีที่ตินะฮะ ต่อมาข้อที่ 4 นะครับผมเฮนโดไวดุมโดดเด่นในแดนกลางสามประสานฟอร์มไม่เข้าฝักสักเท่าไหร่นัก โดยหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ เพราะนี่เป็นเกมแรกที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันกับทางจอร์จินโยไวดุมลงสนามเป็นตัวจริง ร่วมกันนับตั้งแต่เกมเสมอกับทางแมนซิตี้ไป1-1 และทั้งคู่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คอยช่วยกันและกันได้เป็นอย่างดี โดยกัปตันเฮนโดและก็ดาวเตะเลือดดัชนะฮะจะคอยวิ่งพล่านไปทั่วสนาม รวมไปถึงทำหน้าที่เป็นแรงขับเคลื่อนในเกมรุก โดยเฉพาะแฮนเดอร์สันที่คอยคุมจังหวะเกมบุกของหงแดง Liverpool และก็สร้างโอกาสให้กับทีมได้ถึง 3 ครั้ง มากกว่านักเตะคนอื่นๆในสนาม นอกจากนี้ยังคอยช่วยเกมรับอีกด้วยนะฮะ เพราะเจ้าตัวสามารถตัดบอลได้ถึง 3 ครั้งในเกมนี้ และสุดท้ายข้อที่ 5 นะฮะ ได้เวลา rotation เกมยุโรปกันแล้ว โดยชัยชนะในแมตช์นี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากมาย ไม่ใช่แค่การที่ทาง Liverpool นั้นได้ผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเขาเนี่ยผงาดเป็นแชมป์กลุ่มดีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะการที่อาตาลันตาเสมอกับทางมิดเทิลแลนด์และเหลือเกมอีกแค่แมตช์เดียวส่งผลให้พวกเขาไม่มีทางทำคะแนนไล่ทันหงแดงอย่างแน่นอน แน่นอนว่าการได้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มทำให้เดอะเรดนั้นได้เป็นทีมวางในการจับสลากสำหรับเกมรอบน็อกเอาท์ซึ่งมีโอกาสที่พวกเขานะฮะจะต้องเจอกับทีมที่ไม่แข็งแกร่งมากมายนัก แต่กันนั้นก็ไม่ได้ประการันตีมาว่าจะเป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะบางครั้งทีมอันดับที่ 2 อาจจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่ก็เป็นได้ แดนนี่ มิลอดีตกองหลังของทางลีดส์ยูไนเต็ดออกมายืนยันมาว่าเคอร์ติส โจนกองกลางดาวรุ่งของทางสโมสร Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ดีพอสำหรับการลงเล่นให้กับต้นสังกัดในตอนนี้ตามการรายงานจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ โดยอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเชื่อมาว่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 19 ปีรายนี้ยังไม่พร้อมจะลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัดให้กับทีมหงส์แดง Liverpool จากผลงานในช่วงที่ผ่านมา โดยผมยังไม่เห็นว่าเขาเนี่ยจะพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ได้เลยนะและก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอผมคิดว่าเคอร์ติส โจนนั้นทำได้ดีแล้วและเขาก็ได้มีส่วนร่วมกับทีมแต่ในระยะยาวนั้นคุณสามารถลงเล่นทั้งซีซั่นโดยที่มีเขาอยู่ในทีมในการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างนั้นหรอกเหรอเขายังไม่ได้ก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับนั้นเสมอไปเขาเป็นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมแต่คุณจำเป็นต้องค่อยๆให้เขาเนี่ยได้ลงเล่นให้เขาได้ลงสนามสัก 2-3 เกมก่อนเพื่อจะเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเขามิลส์คนนี้ได้กล่าวปิดท้าย และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้นะฮะต้องขอโทษกันด้วยที่ผมหายไปหลายวันกันเลยทีเดียวเพราะเจ็บป่วยนิดหน่อยนะฮะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ผมจะกลับมาทำคลิปทุกวันเช่นเดิมนะฮะให้กับสาวกทุกคนนั่นเอง